หลังจากคลิปที่แล้วนะครับเรายังไม่จบนะครับที่ลองทดลองมาแล้วว่ามันติดไฟได้แต่เราพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสช่วงนี้ข้าวยากน้ำมันแพงน้ำมันจะขึ้นลิตรละสี่สิบบาทแล้วนะครับแต่น้ำมันพืชไม่รู้น้ำมันพืชเท่าไหร่ น้ำมันพืชขวดละหกสิบสองเรามีเศษจากลูกโป่งกายศาสตร์ลองทำแล้วมันติดไฟได้อะทุกคนทอดไข่ดีครับ มาแล้ว มันทอดไข่ได้ มันเหมือนอันเนี้ยพวกขี้ใต้อะ ติดแล้วโอ้ my god มันเหมือนขี้ใต้อะ จีเนียสเราเราให้ความร้อนเตาก่อนนะครับ มันเป็นข้าวเหนียวแมวแมว เราจะลองทอดให้ทุกคนดูแต่เราไม่กล้ากินนะครับเฮ้ยเดี๋ยวลองชิมให้ดูไม่เป็นไรหรอก เนี่ย ตอกเลยนะ เรื่องเล่นพิเรนต้องยกให้เรานะครับเฮ้ยได้ยินเสียงแล้วว่าเดือดแล้วอะ เฮ้ย อัศจรรอหันอัศจรรอหัน ตากล้องครับมาใกล้ๆหน่อยครับ เนี่ย เดือดว่ะเดี๋ยวกินให้ดูเลยแม่งกินได้แน่นอนเอ้ยแดด ไฟมันไปทางอื่นวะ รสชาติเป็นไงวะเนี่ยไข่ทอดโป่งวิทยาศาสตร์อะทุกคน อันนี้ทดลองให้ดูว่าแม่งจุดไฟแล้วมันทำได้อ่ะ ลองลองพลิกดู กระทะก็เข้าได้นะครับยี่ห้อนี้ติดกระทะ ทอดอะไรก็ติดมาก มันเหมือนเนี่ยอะไรวะเขาเรียกอะไรอะ ที่มันเหมือนพวกขี้ใต้อะ ไข่ทอด <laughs> ทำไมไข่ทอดมันดูน่ารักจังวะ เลย พริก ดูตะมุตะมิมากอะไข่ทอดของเรา พอละ สภาพมันก็เป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวขอดับไฟแป๊บหนึ่ง ลวกมือลวกมือ ฮ่าดับเย็นนะครับ ไข่สุกแล้วเราจะชิมให้ทุกคนดูว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ นี่อ่ะเรามีซอสถุงด้วย ใส่ไข่ อันนี้ โอ้ย เดี๋ยวไตถามหานะครับ เนี่ย อือหือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่ได้รสชาติเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง อืม อือหือ เหมือนอันเนี้ย เหมือนไข่นกกระทา เฮ้ยรสชาติเหมือนเจี๊ยบเลยว่ะมันจะนุ่มๆแล้วก็ ซอสไข่นกกระทาด้วยหรือเปล่า เฮ้ยถือว่าอร่อยว่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้ ขอเคี้ยวก่อนแป๊บนึงนะครับโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรมากแล้วมาทดลอง ไอ้เศษลูกโป่งวิทยาศาสตร์สามารถทอดไข่ได้นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ยังคอยดูคลิปพี่ต้นอยู่โดยตลอดอย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์ให้ด้วยนะเป็นกำลังใจให้ด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอยากให้ทำเมนูอะไรหรืออยากให้ทำอะไรอะคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปไปบ๊ายบาย